สวัสดีครับ การพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีนั้นมีผลกระทบต่อหลาย ๆ อาชีพ ธุรกิจหลายแขนงได้นำเทคโนโลยีไปใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพของการประกอบธุรกิจ ในยุคนี้อาชีพด้านไอทีจึงเป็นที่ต้องการของทุกภาคส่วน และคาดการณ์ว่าความต้องการนี้จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต แต่เนื่องจากเทคโนโลยีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นบางอาชีพอาจถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยี และบางอาชีพอาจถูกลดความสำคัญลง ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตนเองเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับเทคโนโลยีได้ครับ อาชีพด้านไอทีมีความแตกต่างกันตามความเชี่ยวชาญและหน้าที่รับผิดชอบ เราไปดูตัวอย่างอาชีพด้านไอทีกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิชาพัฒน์เพียงการนะคะ ค่ะ อาชีพตอนนี้ที่ทำอยู่นะคะ ก็เป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer ค่ะ ก็ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer เนี่ยจะแยกออกเป็น สอง part นะคะ part แรกก็จะเป็น part ของ ยู เอ็กซ์ นะคะ ย่อมาจาก User Experience ค่ะ ใน part นี้ก็จะต้องมีความเข้าใจ User นะคะ เข้าใจเรื่องของ Branding เข้าใจเรื่องของการ Research แล้วก็ต้องทำ wireframe ด้วยค่ะ เพื่อให้ ยู ไอ เนี่ยนำไปทำงานต่อได้ค่ะ แล้วก็มากันในส่วนของ ยู ไอ นะคะ ยู ไอ ก็ย่อมาจาก User Interface ค่ะ เป็นการออกแบบหน้าตาแอปพลิเคชัน mobile หรือว่า Desktop เนี่ยให้ผู้ใช้งานค่ะ ก็ต้องในส่วนนี้ก็ต้องคำนึงถึงการออกแบบที่สวยงาม แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ เหมาะสมกับประเภท User ที่ใช้ค่ะ ถ้าแยกออกเป็นสองสายก็พูดถึงสายแรกก่อนเนาะ ก็เป็นสายศิลปะค่ะ ก็สามารถเข้าเรียนได้ที่คณะสถาปัตย์หรือว่าคณะที่เกี่ยวกับการออกแบบนะคะ ออกแบบกราฟิก ออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ส่วนถ้ามาจากสายคอมเนี่ย ก็จะเรียนในส่วนของคณะ ไอ ซี ที หรือว่าคณะที่สอนคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็ process การทำงานของ ยู เอ็กซ์ นะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องทำความเข้าใจ งานที่เราได้รับมาก่อน ต้องทำความเข้าใจรวมๆอะค่ะว่างานที่เราได้รับมาคืออะไร แล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยเป็นใคร หลังจากนั้นเนี่ยเราจะลงไปเก็บข้อมูลนะคะ เก็บ requirement ว่าผู้ใช้งานส่วนนี้เขามีปัญหาอะไร หรือว่าแล้วเขาต้องการให้เราแก้ปัญหาอะไรค่ะ หลังจากนั้นเราถึงมาเริ่มลง detail ว่าเราจะแก้ปัญหาให้เขายังไงค่ะ หลังจากนั้นก็จะลองทำ prototype ออกมาหรือว่าทำ mock up อะค่ะ เอาไปเพื่อเอาไป test กับ user กลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นที่ได้ feedback ประมาณไหนกลับมาเราก็จะนำ feedback น่ะมาแก้ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีขึ้นค่ะ การทำงาน process ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะวนไปค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออาจองค์สุวรรณิพัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออิน ผมจบวิศวกรรมไฟฟ้าครับ ก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลครับ แล้วก็สร้างสร้างโมเดลสำหรับทำนายข้อมูลครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำอาจจะเป็น customer segmentation ครับ ก็คือการแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มๆนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราจะ คิด โปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญพวกนี้ครับ เราก็จะสามารถคิดให้ได้ตรงตามกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการครับ เนื่องด้วยปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของเรื่องพวก Data Science แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยกำลังมานะครับ แล้วก็ผมลองไปศึกษาดูแล้วก็รู้สึกว่าสนใจในสายงานนี้ครับ เพราะรู้สึกว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของความต้องการของตลาดครับ ทำให้อาชีพนี้เนี่ยมีอัตราเงินเดือนค่อนข้างสูงครับ สำหรับน้องๆที่จบมาไม่ตรงสายนะครับ ก็ แนะนำให้ลอง take course ออนไลน์ดูก็ได้ครับ แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การเขียน coding ครับ อาจจะใช้ภาษา Python ก็ได้ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับพวกคณิตศาสตร์แล้วก็ Data Science เพิ่มเติมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรดามั่งคั่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อสนุกเกอร์ค่ะ เรียกสั้นๆว่านุกก็ได้ค่ะ เอ่อตอนนี้นุกทำตำแหน่ง ซี เจ อี ค่ะ หรือว่าชื่อเต็มๆของมันก็คือ Chatbot Journey Expert ค่ะ เอ่อลักษณะงานของ ซี เจ อี อะค่ะ ก็คือจะคล้ายๆกับฝั่ง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แต่ว่าเราจะเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ในฝั่งของ Chatbot ซี เจ อี ก็คืออย่างที่บอกว่า Chatbot Journey Expert ใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นคนที่คอย design flow หรือว่า Journey ของลูกค้าที่เวลาที่เขาพิมพ์เข้ามาคุยกับ Chatbot อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเริ่มจากการดีไซน์จากการนำไป train กับเครื่องมือที่ทางบอทน้อยมีอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาให้บอทออกมาเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นุกรู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาเป็น ซี เจ อี ก็คือหนึ่งจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมี logic ค่ะ ก็คือ เอ่อนอกจาก logic แล้วก็จะต้องแบบเหมือน ขยันขวนขวายในการหาความรู้เพิ่มเติม เพราะอย่างที่นุกบอกว่า ซี เจ อี เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่เราเรียนในมหาลัย แล้วก็จบออกมาเพื่อมาเป็น ซี เจ อี อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ คอยอัปเดตว่าเอ่อตอนนี้ ข้างนอกแชทบอทเจ้าอื่นๆ เขาสามารถทำฟีเจอร์อะไรได้ใหม่ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยมา พูดคุยกับทีม แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับแชทบอทของเราบ้างเนี่ยค่ะ หลายกลุ่ม business ไม่ว่าจะเป็น บริษัทประกัน โรงพยาบาล อะไรประมาณนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุพนัทอยู่ห้องนะครับ ชื่อเล่นชื่อลอม เป็นตำแหน่ง Junior Game Developer ลักษณะงานก็คือ Game Developer ก็คือจะเป็นคนที่เขียนตัวเกมอย่างตรงตามชื่อเลยครับ ก็คือเราจะเป็นคนเขียนโค้ดเพื่อให้ Player เนี่ยสามารถเดินไปได้เดินซ้ายเดินขวาอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าสามารถกระโดดได้หรือว่าเขียนให้สามารถยิงแล้วผู้เล่นคนอื่นตายอะไรเงี้ยครับ จริงๆการมาทำงานสาขาเนี้ยมันไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องเรียนสายวิทย์คณิตอย่างเดียว เราสามารถแบบถ้าเราเป็นเป็น modeler เป็น game designer เราก็สามารถเรียนสายศิลป์ก็ได้ หรือว่าเรียนปวชปวสก็ยังได้ เพราะว่าพี่ที่บริษัทก็มีเหมือนกัน ใช่ครับ แต่ว่าอย่างถ้าเป็น game developer หรือคนเขียนโค้ดเนี่ยถ้าไอทีเนี่ย พื้นฐานที่เราควรจะมีคือในเรื่องของฟิสิกส์ กับคณิตศาสตร์ อันนี้สองศาสตร์เนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าเกมมันคือการสร้างโลกเสมือนใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างแบบว่าเฮ้ยวัตถุชิ้นเนี้ยตกลงมาตามกฎแรงโน้มถ่วงอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงเรื่องแรงทางฟิสิกส์ต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาได้ ส่วนต่อมาวิชาต่อมาก็คือตรรกศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เนี่ยมีผลมากๆสำหรับการเขียนโปรแกรมครับ เพราะเราจะ พูดถึงหลักการเหตุและผลว่าถ้าอันนี้จริงเราจะทำอะไรต่อ ถ้าอันนี้เท็จเราจะทำอะไรต่ออันนี้ครับ ข้อดีของการเรียนสาขานี้โดยเฉพาะเช่นสาขาการทำเกม หรือว่าทำพวกไอทีวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ com sci เงี้ยแล้วมาทำเกม เราจะได้เปรียบในเรื่องของการ logic หรือตรรกศาสตร์ในการเขียนโปรแกรมก่อนครับ เรารู้สึกว่าตอนนี้ตลาดในบ้านเราเนี่ยตลาดเกมในบ้านเราเนี่ยเติบโตขึ้นมากจากเมื่อก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับคนในบ้านเราก็เสพเกมที่เป็นถูกลิขสิทธิ์กันมากขึ้นครับ ถ้าเราเรียนมาทางด้านนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากเป็นละคนเขียนเกม เราไปทำงานอะไรต่อได้ จริงๆแล้วมันคืองานทางด้านเทคโนโลยีอะครับ เราสามารถผันตัวออกไปเป็น ไอ ที Support ก็ได้ เป็น web admin ก็ได้ หรือว่าไปเป็นคนทำแอปก็ได้ แต่สิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือเราจะต้องไปเรียนภาษาอื่นๆ ที่ไม่ใช่ภาษาที่เราเรียนสำหรับการทำเกมมาก่อน อาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นสักนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมที่ดีเนี่ย เราจะย้ายไปสายงานไหนเนี่ยในส่วนของงานเทคโนโลยีอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ
อาชีพด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ที กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ถ้านักเรียนมีความถนัดหรือสนใจที่จะเรียนในด้านนี้ ก็มีมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารให้เลือกเรียนหลายสาขาเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ